อ่า
เอาสบายดี
สบายดีเพื่อน ปีหน้ามาหาข้อยเด้
สบายดี
<laughs>
<laughs> เออ เอากินกาแฟเฮ็ดจิบจิบกาแฟจิบจิบกาแฟเอปิโก อินทผลัมจ้า
เอาพวกเจ้านี่ พวกเจ้าเป็นหมู่กันได้จังไดมา พวกเจ้ารู้จักกันได้จังได
โอ้ยหมู่ข้อยตั้งแต่น้อยเด้อเรียนนำกันแต่อายุสิบเจ็ด สิบแปดแต่สิบหก สิบเจ็ด สิบสี่สิบห้า
โอ้ เจ้าหันอยู่ลาวนี่แม่นบ่
อืม แม่น
แล้วหมู่เจ้าเดี๋ยวเรามาแต่ไส
เพิ่นมาแต่รัฐเท็กซัสแต่สหรัฐอเมริกาข้อยหากะฮู้ว่าเพิ่นมามาแล้วข้อยก็ขึ้นมายามเพิ่นมาหาเพิ่นมาลิ้นนำเพิ่นโดยเฉพาะ
โอ้แล้วครั้งสุดท้ายที่พวกเจ้าพ้อกันหันปีใดแต่ปีใดแล้ว
ปีพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง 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 แปดสิบสามเนาะเจ้าออกจากลาวเนาะ
แปดสิบสี่
แม่นบ่ แปดสิบสี่บ่อืม
แปดสิบสี่
พวกเจ้าเข้าโรงเรียนนำกันหวะ
บ่เพิ่นบ่ได้เข้าแต่เป็นหมู่เรือนใกล้กันฮักแพงกันแบบครอบครัว
อืมโอ้
วางเลยจ้าตัวนี้อืม
แล้วเจ้าฮู้ได้ได้จังไดว่าเรามาประเทศลาวนี่
โอ้ยอันน่ะก็บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นมาในลาวดอกแต่ว่าละเทื่อข้อยกายบ้านเลานี่นะกายเรือนแม่แม่เพิ่นนี่นะแม่ตุ้มนี่นะแต่ก่อนแม่ตุ้มเราอยู่คนเดียวเขามักมาลิ้นนำลาวเนาะแล้วก็ว่าเออลูกสาวเขามาถามหาเพิ่นนี่แหละถามอยู่ไสเขาว่าโอ้เราอยู่ไสว่าอยู่เมกาพุ่นแม่เอาที่อยู่เฮาแหน่กูบ่จักเอาให้แล้วกูก็บ่เป็นหนังสือ <laughs> บ่จักเอาให้บ่เป็นหนังสือแล้วก็แล้ว
เออ
มาหาเพิ่นตลอดเที่ยวมาตลอดบางเทื่อข้อยกายเรือนกลางคืนมาข้อยก็แนมเบิ่งเรือนโต๊ะไฟใต้บ่มีคนอยู่บ่สินะ
อืม อืมอืมอืม
ข้อยก็คอยทางเนาะกายไปกายกายมากลางเว็นก็แนมว่ามีคนบ่มีไผน้อบางเทื่อเห็นตากเสื้อผ้าก็เออมีคนมาอยู่เนาะสินะ
อืม อืมเจ้าหันอยู่ท่าแขกนี่บ่
แล้วก็ บ่ข้อยอยู่สวรรค์ได
โอ
ข้อยขึ้นมาเออขึ้นมาอันน่ะหาเพิ่นโดยเฉพาะข้อยโทรหาน้องข้อยข้อยโทรหาเอื้อยข้อยว่าอันไปทะไปเบิ่งเรือนแม่ตุ้มให้ข้อยแหน่ว่ามีคนอยู่บ่แล้วว่าเอื้อยข้อยละตอบว่าเออก็มีแหละเนาะว่าซั่นลูกสาวเรามาอยู่เอาผัวมาแต่ต่างประเทศมาอยู่หั่นข้อยว่าก็แม่นไผมาแต่ต่างประเทศอยู่หั่นถามให้ข้อยแหน่ว่าชื่อหยังเพราะว่าข้อยอยากถามหาเพิ่นซอกหาเพิ่นทองพันมาเอื้อยเพิ่นมาข้อยก็รู้จักว่าทองพันมาก็ฮู้นำนางตุ้มเนาะตุ้มแม่นบ่จะบอกข้อยเนาะว่าทองพันเอื้อยทองพันมาจ้ะว่าข้อยก็มาลิ้นนำทองพันก็มาถามหาเพิ่นนี้ทองพันเอาอันที่อยู่ให้ข้อยบ่บ่ได้ให้แล้วแล้วว่าเพิ่นนี่ใช้บ่ได้ใช้เฟซบ่หรือตอนหนึ่ง
้ อืม อืม
แม่น
หั้นน่ะ
อืม
เพิ่นบ่ได้เล่น
อืมบ่ได้เล่นเฟซแล้วก็บ่มีอันติดต่อหาเนาะบัดนี้ก็ก็สิถามกันกับทางทองพันก็หน่วยโทรศัพท์ตัวเก่าข้อยเพแล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็มัน
เออ อืม
บ่ได้ติดต่อกันเลยบัดนี้
บ่มานำข้อยเพเลยบ่ได้ติดต่อกันเลยกับทองพันนะ
โอ้แปลว่าตั้งแต่เราหนีจากประเทศลาวแล้วพวกเจ้าหันขาดการติดต่อกันเลยบ่
อืม แม่นสี่สิบสามปีหาก็มาเห็นกัน
โอ้
ดีใจได้มาพบเพิ่นนี่ดีใจแฮงดีใจแฮงอืมอืม
<laughs> โอ
ดีใจ้อืมฮักได้แพงหลายหมู่เพิ่น
คนเฮาเนาะอืมบ่ตายก็ได้กลับมา
อืม
เจอ
พ้อกันเนาะโลกกลมโอ
แม่นโลกโลกมนกลม
โลกกล้ม
ข้อยเห็นเพิ่นจ่อยแล้วข้อยอั่นดีใจกับกับเห็นหมู่จ่อยนี่ก็คิดอยากให้หมู่อ้วนนำเดี๋ยวนี้อยากให้เพิ่นแข็งแรงข้อยสิเอาเมือสวรรค์เมือเอาวิตามินให้กิน
อื ม
สิเอาเมือหาหมอก่อนให้หมอกวดให้เพราะว่าท่านหมอเป็นน้องสาวเฮา
อืม
เพิ่นเป็น
แล้วแม่นอีหยังอันกาดอยู่ในอันจอกเจ้าน่ะแม่นอีหยังอันน่ะ
กาแฟโกได้กาแฟอินทผลัมอันนี้นะ
โอ้แล้วเจ้าหันสิมาให้เพิ่นลองบ่
เอาไม้ต้นเพิ่นเอามาต้นเพิ่นซบหนึงก่อนให้เพิ่นกินเบิ่งก่อนว่าลองแล้วว่าเป็นกินแนวใด
ดีหอม
อืม
หอมรสชาติแซ่บติ
แซ่บ
โอ้
มันบ่มีเออมันบ่มีธาตุน้ำตาลตัวนี้
มันมีสรรพคุณอีหยังมันมันดีอีหยัง
อาหารเสริม
มันเป็นอาหารเสริม
มันปัวแสงตา
โอ้
ปัวกระดูกข้อแบบเจ็บปวดข้อปวดเข่าปวดกระตนกระโตนี่นะแล้วก็บำรุงเพศชายเฮ็ดให้เฮากินแม่ยิ่งนี่มีออร่าปัวทั้งเบาหวาน
บ่ไม่ดูบำรุงเพศชายนี่เพศหญิงกินนี่มันสิบ่
กระปึงกระปังบ่บัดนี้
มัน โอ้บ่ได้ได้
เป็นแม่ยิ่งก็กินให้มีชีวิตชีวาแข็งแรงหั่นนะกินแล้วมันก็แข็งแรง
บ่อันนั้นติ
กินแล้วมันแข็งแรงอะนะบำรุงบำรุงผู้ชายนี่นะทางนี้กันเนาะเออกาแฟแม็กหั่นกาแฟแม็กนี่ อ่ากาแฟแม็กนี่แหละ อันนั้นมันปัวปัวอันนะต่อมลูกหมากผู้ชาย
อืม
แบบว่าผู้ชายกำลังตกแบบผู้ชายแบบว่านอนนำแม่ยิ่งบ่ได้นอนนำเมียบ่ได้แบบนี้นะอายุแก่แม่ยิ่งผู้ชายตัวนี้แม่ยิ่งผู้ชายกินได้มันเป็นสูตรสองกาแฟกาแฟตัวนี้
อืม
ของแฮปปี้กาแฟแฮปปี้สูตรสองอินทผลัมผู้ชายแม่ยิ่งกินได้มันบำรุงเฮ็ดให้แม่ยิ่งเขามีออร่าผู้ชายกินก็เฮ็ดมีออร่าอ่าสรรพคุณมันดีหลายอย่างตัวนี้เนาะมันเป็นอาหารเสริม
ก็สนใจเกี่ยวกับเบาหวานนี่นะ
เบาหวานกินได้ตัวนี้นะ
อ๋อมันบ่มีทานน้ำตาลเนาะ
บ่มีทานน้ำตาลเพราะว่าเขาเจ้าเอาครีมเทียมใส่ให้แม่นมักมะพร้าวเด้เอามาเฮ็ดครีมเทียมบ่แม่นว่าครีมเทียมมันเป็นโดยเฉพาะมาใส่บ่มีครีมเทียมเขาเจ้าเอามะพร้าวมาเฮ็ดตัวนี้
อืม
ต่างครีมเทียม
โอ้ก็เลยแบบเป็นเรื่องบังเอิญที่ดีเนาะแบบเจ้าเป็นคนที่ขายสินค้าบำรุงร่างกาย แล้วเจ้ามาพ้อหมู่เจ้าที่แบบว่าต้องการ
ความอ้วนเพิ่นก็เลยอยากให้เสี่ยวก้อยอยากให้หมู่ก้อยนี่อ้วนขึ้นเออพอดี
อืมพอดีหมอเจาะเออ
เจาะ มื้อนี้ข่อยก็มาเฮ็ดให้เพิ่นสดชื่นบ่ให้เพิ่นง่วมเหงา
อืม
เบิ่งอาการเพิ่นง่วมเหงา แล้วก็บ่ให้ง่วมเหงาอยากสร้างบรรยากาศให้เพิ่นยิ้มหัวตอนนี้นะเอออยากให้เพิ่นยิ้มหัวแหละเสียเพิ่นเมื่อสวรรค์นำเอาเมื่อหาหมอก่อนให้หมอกวดสุขภาพให้ก็จะวางยาให้กินแล้วให้อ้วนขึ้นบ่อยากให้จ่อยข่อยมาเห็นหมู่จ่อยข่อยก็เป็นห่วง
สลดใจนำเนาะเป็นห่วงเนาะ
ย้อนหยังย้อนว่าเฮาฮักกันเฮาแพงกัน แบบคือคนในครอบครัวกับครอบครัวเพิ่นเนาะผ่านมาแต่เฮาลิ้นนำกันแต่น้อย
เอ อก็แม่นแหละ อืม
เฮาแบบคือครอบครัวเพราะว่าเฮาสนิทกับครอบครัวเพิ่นหลายอะนะเฮ็ดหยังก็แบบว่ามีหยังถึงกันโลดนะครอบครัวสองครอบครัวระหว่างครอบครัวอันของแม่เพิ่นกับของครอบครัวของแม่ข่อยเนาะ
อืม
อยู่แต่แขกตอนเฮือนใกล้กันเด้เพิ่นไปเมกาบ่ได้สั่งบ่ได้ลาข่อยเลย ຂ້ອຍເລີກໂຮງຮຽນມາຂ້ອຍບໍ່ເຫັນເພິ່ນ ຄອບຄົວນີ້ໄປໃສໝົດແລ້ວ ບໍ່ເຫັນ ເຫັນແຕ່ເຮືອນວ່າງເປົ່າ ເຮົາ ก็เหงา
ໂອ້ ແມ່ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ສັ່ງບໍ່ ໄດ້ລາໃຜເດ ເພາະວ່າ
ใจหายเนาะ บ่สั่งลา
ອືມ
ສະໄໝນັ້ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ ໃຜຮູ້ໃດ
ແມ່ນ
ลักไปเด้
ແມ່ນ
ຕ້ອງ ລັກໄປ ເອີ
ມາກໍ ໃຈຫາຍວ່າໄປ ໃສຄອບຄົວນີ້ ໄປໃສໝົດຄອບຄົວເນາະ ເຮົາກໍໃຈຫາຍ ບໍ່ເຫັນແບບ ສີ່ສິບສາມ ປີຫາກໍມາເຫັນກັນນີ້ນະ ດີໃຈ ຂ້ອຍກໍພູມໃຈຈົນນ້ຳຕາຂ້ອຍອອກໄດ໋
ອັນ ຄິດຝັນໄວ້ ຢູ່ບໍ່ ແບບຄິດຢູ່ບໍ່ວ່າມື້ໃດມື້ໜຶ່ງຊິມາພໍ້ກັນຫັ້ນນະ ແບບ
ອືມ ກໍບໍ່ໄດ້ຄິດ ຈັກເທື່ອວ່າຊິໄດ້ພົບເນາະ ຄິດວ່າໝູ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດແລ້ວກໍບໍ່ມາລາວແລ້ວວ່າ ແລ້ວໄປທາງໃດ ຢູ່ແນວໃດ ກິນແນວໃດ ກໍເປັນຫ່ວງ ກໍຄິດ ເອີ ເຂົາເຈົ້າກໍຢູ່ພຸ້ນ ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ເງິນໂດລາ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິມີກວ່າເຮົາ <laughs> ກໍຄິດເນາະ ໝູ່ຄືຊິມີຄວາມສຸກ ໝູ່ຄືຊິ ເອີ ບໍ່ມາລາວແລ້ວຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ ເພາະວ່າຊ່ວງ ຊ່ວງໄລຍະນີ້ກໍເພິ່ນບໍ່ມີແມ່ແລ້ວເນາະ ແມ່ເພິ່ນກໍເສຍແລ້ວ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ມາອີກແລ້ວ ຫັ້ນນະ
ມີ ເອີແຮ່ງ ແລ້ວແຫຼະເນາະ ວ່າ ພໍ່ແມ່ ກໍບໍ່ ມີແລ້ວ ເອີ
ແມ່ນ ກໍຄິດ ແບບນັ້ນແຫຼະ ເອີ ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ ມີລະ ກໍຄິດວ່າເພິ່ນຊິບໍ່ມາເມືອງລາວອີກແລ້ວຫັ້ນນະ ຄວາມຫວັງຂ້ອຍບໍ່ມີເລີຍຊິ ໜຶ່ງເປີເຊັນ ຊິໄດ້ພົບເພື່ອນຂ້ອຍ ດຽວນີ້ຂ້ອຍມີເຕັມຮ້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍສຳພາດວ່າ ເຮີ້ຍ ຊິກັບມື້ໃດເມກາ ຍັງບໍ່ມີກຳນົດວ່າຊັ້ນ ຍັງບໍ່ມີເປົ້າໝາຍວ່າຊັ້ນ ເອີ ກໍດີໃຈນຳ ເພາະວ່າຊິໄດ້ທ່ຽວມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນຕະຫຼອດ
ເອີ
ໂອ້ໂຫ ດີໃຈ ດີໃຈ ຄັນເອື້ອຍຍັງບໍ່ມີເປົ້າໝາຍ
ອືມ ເອີ ດີໃຈ ນຳ
ເຮົາ ຊິໄດ້ໄປຫຼິ້ນນຳ ເຈົ້າ
ອືມ ແລ້ວຢາກພາເພິ່ນໄປ ຫຼິ້ນ ສ້າງ ຊີວິດ
ມີ ເວລາ ຕອນ ນັ້ນເຈົ້າໄປເຮືອນພຸ້ນນະເຮີ້ຍ
ໃຫ້ມີເພິ່ນມີຄວາມຊື່ນບານນະ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນເຫັນບ່ອນນັ້ນທຳມະຊາດ ບ່ອນນີ້ທຳມະຊາດ ສ້າງບັນຍາກາດ ອັນໃຫ້ເພິ່ນສົດຊື່ນ ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນງ່ວມເຫງົາຫຍັງຫັ້ນນະ ເຈົ້າເດ້ ຢາກໄປນຳຂ້ອຍຢູ່ບໍ່
ไปแล้ว ไปใส่ก็ไปแล้วเด้อ
<laughs> ແນ່ ໄປຂ້ອຍຊິເອົາ ໄປນຳ ໄປ ໃສກໍໄປ ອືມ
ໂອ້ ໄປ ໄປ ໄປໃສໄປກັນເນາະ
ไปใส่ไป
ອືມ
ເອີ
ใส่กัน
ໄປໃສໄປກັນ ເຮົາບໍ່ຖິ້ມກັນ
ບໍ່ ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວຄົນ ເຮົາເນາະ ອັນເຮົາລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າໃຫຍ່ແລ້ວຫັ້ນນະ
ອືມ ແມ່ນ
ເຮົາພາລະເຮົາມັນຫວິດແລ້ວຫັ້ນນະເຮົາຢູ່ໃນ ຊ່ວງທີ່ແບບວ່າ ເອົາມາໃສ່ ເຮົາມາໃສ່ໃຈຕົວເອງ ບັດນີ້ແບບຢາກໄປ ໃສເຮົາກໍໃຫ້ໄດ້ໄປ ຢາກກິນຫຍັງເຮົາກໍໃຫ້ໄດ້ກິນ ແຕ່ກີ້ຫັ້ນເຮົາ ມີແຕ່ລູກ ເຮັດຫຍັງກໍເພື່ອລູກ ອັນໃດກໍລູກ
ອືມ ອືມ ແມ່ນ ອືມ
ບັດນີ້ເຮົາເອງໄດ້ບັດນີ້ ອັນໃດຊິມີເຫື່ອມີແຮງກໍຫາມາກິນ
ແມ່ນແຫຼະ
ອັນໃດມັນອຸກມັນອັ່ງກໍບໍ່ຕ້ອງເອົາມາ ຄິດ
ບໍ່ ຕ້ອງໃຫ້ມັນຄິດ ກົດເກນຂອງສັງຄົມມະນຸດ ມັນມີເກີດແກ່ເຈັບຕາຍ ແລ້ວກໍມີພົບ ແລ້ວກໍມີຈາກ ມີຄວາມຮັກ ແລ້ວກໍມີຄວາມທຸກ
ธรรมะเด้
ໂຕ ນີ້ ອ່າ ເຮົາຄິດວ່າ
มีธรรมะนี่นี่
ເອີ ໂຕນີ້ແຫຼະ ເຮົາຄິດວ່າມັນເປັນຂອງທຳມະຊາດຂອງສັງຄົມມະນຸດເນາະ ບໍ່ຕ້ອງຄິດ ບໍ່ຕ້ອງເກັບເອົາມາອຸກ
แม่นหั้นแหล้ว
ເອີ ບໍ່ຕ້ອງເກັບເອົາມາອຸກ ແນວໃດເຮົາຊິມີຄວາມສຸກ ເພາະວ່າເຮົາອາຍຸແກ່ແລ້ວ ບັ້ນປາຍຊີວິດ ແລ້ວ ເອີ
ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ເຮົາທຳຕົວວ່າປັດຈຸບັນມື້ນີ້ເຮົາຊິມ່ວນ ເຮົາຊິຍິ້ມຊິຫົວ ເຮົາຊິກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ ມື້ອື່ນເຮົາຊິໄປໃສ ເຮົາຊິເຮັດ ຫຍັງ
อดีตปล่อยผ่านไป
ອະດີດແກ້ໄຂບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເພາະວ່າມີແຕ່ເອົາໄປເປັນບົດຮຽນຂອງ ເຮົາເນາະ
ปัจจุบัน อนาคต
ต้องเว้าเจ้าเฮ้ย
ແລະມີ ແຕ່ເວົ້າ ປັດຈຸບັນກັບອະນາຄົດ ແນວໃດຊິມີຄວາມສຸກໃນຈິດໃຈ ເພາະວ່າເຮົາອາຍຸແກ່ແລ້ວ ເຮັດໃຫ້ບັ້ນປາຍຊີວິດຂອງເຮົາມີຄວາມສຸກຊະ ແລ້ວຂ້ອຍຢາກແນະນຳ ໝູ່ ຂອງຂ້ອຍນີ້ໃຫ້ມີຄວາມສຸກບັ້ນປາຍຊີວິດ ຢາກໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວໃສກໍໂອເຄ ຖ້າບໍ່ມີຜູ້ເວົ້າຜູ້ລົມ ກາງຄືນມາກິ້ງໄປຫາຂ້ອຍ ລົມກັນໝົດຄືນສອດແຈ້ງກໍໄດ້ ຂ້ອຍວ່າງສຳລັບເທີ ເອີ
แม่นแล้ว
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍກໍ ດີໃຈ ເ
ຂ້ອຍມີ โอกาสให้
ອີ ຂ້ອຍກໍ ດີໃຈນຳພວກເຈົ້າທີ່ໄດ້ພໍ້ກັນ ແລະ ທີ່ສຳຄັນມັນຂ້ອຍກໍດີໃຈນຳເອື້ອຍຂ້ອຍທີ່ລາວມາພໍ້ໝູ່ ລາວມີໝູ່ ລາວຫັ້ນ ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວຂ້ອຍຄິດວ່າລາວຄືຊິບໍ່ມີໝູ່ຢູ່ປະເທດລາວດອກ ອາດຈະ
ອືມ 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 ອືມ
ຄືຊິມີແຕ່ເຈົ້າຜູ້ດຽວຫັ້ນນະ
ແມ່ນ ຂ້ອຍກໍ ຄິດວ່າເພິ່ນບໍ່ມີໃຜແລ້ວ ຢູ່ນີ້ນະ ກໍຄືຊິມີແຕ່ຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍຕ້ອງການເພິ່ນເດ້ ເຫັນເພິ່ນມາແບບນີ້ ເປັນເພິ່ນເຫງົາ ເຫັນເພິ່ນຈ່ອຍ ຂ້ອຍກໍມີຄວາມເປັນຫ່ວງເປັນໃຍ
ທີ່ ອືມ
ມ າ
ຂ້ອຍ ບໍ່ຢາກໃຫ້ໝູ່ຂ້ອຍຈ່ອຍ ບໍ່ຢາກໃຫ້ໝູ່ຂ້ອຍເຫງົາ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ໝູ່ຂ້ອຍຫັ້ນມີໂຣແມນຕິກແບບຂ້ອຍ ຂ້ອຍເປັນຄົນລ່າເລີງຊີ້ເນາະ ຂ້ອຍກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນລ່າເລີງນຳຂ້ອຍ ສົນທະນາກັນ ເຮົາມີຫຍັງແກ້ໄຂຊ່ອຍກັນ ບັນຫາຫຍັງທີ່ວ່າຂ້ອຍຊ່ອຍເຫຼືອໄດ້ ຂ້ອຍກໍຢາກຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນ ໂຕໃດທີ່ວ່າເຮົາແก้ໄຂບໍ່ໄດ້ ກໍປຶກສາຜູ້ອື່ນເນາະ ໂຕໃດເຂົາເຈົ້າທີ່ວ່າໃຫ້ຊ່ອງວ່າງໄດ້ ໃຫ້ຄວາມຄິດຄวามเห็นເຮົາໄດ້ເນາະ ໂຕໃດທີ່ວ່າມີບັນຫາຄ້າງຄາໃນຈິດໃຈ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນຄິດຫຍັງ ສິ່ງໃດມັນເກີດມາແລ້ວກໍມາເປັນບົດຮຽນ ໂຕໃດມັນດີເຮົາກໍມານຳໃຊ້ ໂຕໃດບໍ່ດີໃຫ້ຖິ້ມ ປ່ອຍວາງ ເອີ
ຄົນເຮົາກໍຄັນຊິເວົ້າກໍເບິດເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະ ອັນໃດທີ່ແບບ ມີຄວາມສຸກຫັ້ນນະ ເຮົາກໍຫາເຮັດ ອັນໃດທີ່ມັນອຸກມັນອັ່ງມັນທຸກໃນຈິດໃນໃຈ ເຮົາກໍປ່ອຍວາງ ຂ້ອຍວ່າທີ່ສຳຄັນແບບ ອ່າ ເຄັດລັບຂອງການມີຄວາມສຸກໃນຊີວິດນະ ຄືຮູ້ຈັກປ່ອຍວາງ
ແມ່ນ ແມ່ນ ຖືກແລ້ວ ຕົວນີ້ນະ ປ່ອຍວາງ ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຼາຍ ເຈົ້າ ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫຼາຍ ຢູ່ກັບຂ້ອຍ <laughs> ເຮົາສອງຄົນບໍ່ ຖິ້ມກັນ ບໍ່ຖິ້ມ ກັນ
<laughs> ຕ້ອງ ຕ້ອງມີ ຮອຍ ຮອຍຍິ້ ມ ເອີ
ອືມ ບໍ່ຖິ້ມກັນ ເຮົາສອງ ຄົນບໍ່ຖິ້ມກັນ ແນວໃດກໍຢ່າ ມາເດີນເຖິງຂັ້ນນາທີສຸດທ້າຍ ถือว่าเฮาอยู่วัยทองแล้ว อายุเฮาก็ส่ำนี้แล้ว แนวใดก็เจ้ามีปัญหาหยังลมข้อยได้ ข้อยปรึกษาเจ้า ให้คำที่ปรึกษากับเจ้าได้ ตัวใดข้อยแก้ไขเจ้าบ่ได้ เฮาก็ซอกวิธีอื่นเนาะ ปรึกษากับคนอื่นที่ว่าเขามีความรู้ให้เฮา เรื่องสุขภาพ เจ้าต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพเจ้า เจ้าอย่าปล่อยตัวเองทรุดโทรม เจ้าต้องเอาคือข้อยเป็นบทเรียนซะ ข้อยก็สิสิทุกข์ใจส่ำใดก็อย่า ข้อยต้องเอาหัวก่อน ยิ้มก่อน ข้อยละกินก่อน แนวใดก็อย่า กูบ่ให้กูจ่อย ก็มีแต่กัดแข้วใส่ได้ บ่ให้กูจ่อย กูต้องกิน แนวใดสิตุ้ย แนวใดสิมีความสุข ข้อยบังคับตัวเอง เจ้าบ่ต้องปล่อยตัวเองทรุดโทรม แนวใดสิมีความสุข
ບາງທີ ອັນບັນຫາຊີວິດຫັ້ນນະ
ອືມ ມັນ
ເຖິງເຮົາຊິແບບຄົນອື່ນແກ້ໃຫ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ ແຕ່ແຄ່ເຮົາໄດ້ເວົ້າໄດ້ລົມໄດ້ ລະບາຍຫັ້ນນະ ມັນ ກໍເຮັດ ເອີ ມັນກໍເຮັດໃຫ້ເຮົາ ອ່າ ເບົາ
ແມ່ນ ກໍມີຄວາມ ສຸກ ແມ່ນ
ເບົາ ເບົາສະໝອງ ເບົາໃນ ຈິດໃນໃຈ
ແມ່ນ ເຈົ້າໃຊ້ແນວຄິດຫຼາຍ ຊິເຮັດໃຫ້ເຈົ້າເຈັບເສັ້ນ ເຈັບສະໝອງ ເຈັບຫົວ ແຕ່ຈະບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງ ເອົ້າ ມື້ນີ້ເປັນແນວນີ້ ມື້ອື່ນເປັນແນວໜ້າ ຢ່າມັນ ບໍ່ຕ້ອງເກັບມາຄິດເລື່ອງຜ່ານມາ ແລ້ວກໍປັດຈຸບັນນີ້ ເອີ ມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ ຖາມນ້ອງວ່າ ແກ້ວກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ ຕ້ອງຖາມກັນໄດ້ ຄົນນຳເຮົາສອງຄົນສາມຄົນນີ້ ຊື້ແນວອາຫານທີ່ເຮົາກິນມາກິນ ມັນຈັ່ງບໍ່ຖິ້ມ ແລະໂຕຊື້ມາທີ່ເຮົາບໍ່ກິນ ໝູ່ບໍ່ກິນ ນ້ອງບໍ່ກິນ ມັນເອົາມາໄດ້ຖິ້ມອັນນັ້ນນະ ບໍ່ແຕກຕ່າງຫຍັງກັບວ່າ ເອີ ແນວຄິດຂອງເຮົາເນາະ ໂຕນີ້ເຮົາແກ້ໄຂບໍ່ໄດ້ກໍຖາມນ້ອງ ແກ້ວ ເອື້ອຍລະຄິດແນວນັ້ນແນວນີ້ ເຈົ້າຄິດເດ້ວ່າຈັ່ງໃດ ເຈົ້າຄິດກັບຂ້ອຍໄດ້ບໍ່ ຕົງກັນບໍ່ ເຈົ້າແກ້ໄຂຊ່ອຍເອື້ອຍດູ ນາງແກ້ວແກ້ໄຂບໍ່ໄດ້ໂທກິ້ງໄປຫາຂ້ອຍ
อืม
ເຮີ້ຍ ຂ້ອຍຄິດແນວນັ້ນ ຂ້ອຍຄິດແນວນີ້ ດຽວນີ້ນະ
ไม่มีหยัง
ຂ້ອຍຊິ ແນະນຳເຈົ້າ ບໍ່ຕ້ອງ ຄິດ
ຂ້ອຍວ່າ
บ่มีหยัง
ຂ້ອຍ ວ່າເລື່ອງແນະນຳນີ້ ຂ້ອຍຍົກ
ອືມ
สาระหยังดอก
ໃຫ້ຂ້ອຍຍົກ ໃຫ້ອັນ ອັນເອື້ອຍເຕົ້າເດີ້ ເພາະວ່າຂ້ອຍເປັນ ຄົນທີ່ແບບ ຂ້ອຍເວົ້າໄວຫັ້ນນະ
ເອີ ອືມ
ແບບຂ້ອຍຄິດຫຍັງແລ້ວມັນອອກໄປຫັ້ນນະ ບາງທີຂ້ອຍ ບາງທີຄຳເວົ້າຂອງຂ້ອຍອາດຈະແຮງເກີນໄປ
ອືມ ອືມ
ແບບຄົນອື່ນທີ່ຟັງແລ້ວອາດຈະຮັບບໍ່ໄດ້ ຫຼື ວ່າບໍ່ເຂົ້າໃຈ
ເອີ ແມ່ນ
ແລະອາດຈະຄຽດ ອາດຈະນ້ອຍໃຈຫັ້ນນະ
ບໍ່ໃຫ້ນ້ອຍໃຈ
อืม
ບາງທີ ຂ້ອຍກໍອັນນັ້ນ ແບບຂ້ອຍກໍລືມບໍ່ໄດ້ຄິດເດ້ ຂ້ອຍກໍ ບໍ່ໄດ້ແບບອົດເອົາຫັ້ນນະ ແບບ
ເດ້ ອືມ ອືມ
ອັນນັ້ນຕົວເອງຫັ້ນນະ
ຂ້ອຍ ຢາກໃຫ້
ແບບຂ້ອຍເປັນ ຄົນທີ່ແບບຕົງໆເນາະ ແບບຢາກເວົ້າຫຍັງຂ້ອຍກໍເວົ້າ ອອກໄປ ເລີຍ
ໝູ່ຂ້ອຍ ປັດຈຸບັນ ນີ້ຂ້ອຍຮູ້ຈັກວ່າໝູ່ຂ້ອຍຄິດຫຼາຍ ແລ້ວຍ່າງໄປນຳທາງນີ້ກໍຄືມີແຕ່ວິນກະໂຕໄປ ວິນຍານບໍ່ຢູ່ໃນຄີງ <laughs> ແມ່ນບໍ່ ແມ່ນບໍ່ ຂ້ອຍເບິ່ງເຈົ້ານີ້
โอ้แม่นนะโอ้ย
ອື ບໍ່ນາ ຂ້ອຍເບິ່ງເຈົ້າຮູ້ຈັກວ່າເຈົ້າໃຊ້ຄວາມຄິດຫຼາຍ ເຈົ້າ ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຼາຍ
ເຫັນ ເຫັນເອື້ອຍ ຂ້ອຍຈ່ອຍ ເພິ່ນ ວ່າເອື້ອຍຂ້ອຍ
ແລ້ວເຈົ້າ ເອີ ເອົາ ແລ້ວຈ່ອຍ ຂ້ອຍ ຄົນເຮົາ
ເຫັນບໍ່ລາວເວົ້າ ໃສ່ອັນ ສ່ຽວຂ້ອຍວ່າ
ຄິດໃສ່ ບໍ່
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນມະນຸດ
ບໍ່ແມ່ນມະນຸດເຫຼັກເນາະ
ເອີ
ບໍ່ແມ່ນຊັ້ນໃດ ອັນຂ້ອຍຄິດ ເຫັນໝູ່ ຂ້ອຍຈ່ອຍ ຄິດໃສ່ສະໄໝ ຂ້ອຍ ຄິດ ອຸກໃຈ ຂ້ອຍຊິຈ່ອຍພ້ອມ ເຮົາຫຍັງ
ຜູ້ ນີ້ໃສ່ ແຮງງານລາວ ຫຼາຍ ນີ້
ຂ້ອຍແບບ
ເຮົານອນບໍ່ຫຼັບ ເຮົາກໍໃຊ້ຄວາມຄິດ
อืม
ຄິດເລື່ອງໂຕນັ້ນມາ ຄິດເລື່ອງໂຕນີ້ມາ ກໍເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຕາຄ້າງນອນບໍ່ ຫຼັບກາງຄືນ
ອືຮຶ ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ ເຮົາ
ອືມ ບັດນີ້ຂ້ອຍປ່ອຍວາງ ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍ ເປັນແນວນີ້ແບບ ມີເລື່ອງຈັ່ງເວົ້າຫັ້ນນະ ແບບ
ອືມ
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມັກເວົ້າແບບ
ເຈົ້າຕ້ອງມັກເວົ້າເດ້ ບໍ່ເວົ້າ ບໍ່ໄດ້ ເດ້ຕົວ ນີ້ເຈົ້າ
ເອີ ບໍ່ເວົ້າ ສົນທະນາ
ແບບຄັນ ແມ່ນ ຄັນເວົ້າ ຄັນ ເວົ້າ ແລ້ວມັນ ປ່ອຍ ມັນໄດ້ປ່ອຍວາງເດ້ ມັນ ເຮົາ ເອີ
ຊິເກັບກົດ ບໍ່ໄດ້ ເຈົ້າຊິ ເກັບກົດ ບໍ່ໄດ້ ມັນໄດ້ປ່ອຍ ວາງ ເຈົ້າໄດ້ ລະບາຍ ເດ້
ບາງ ເທື່ອບໍ່ມີເລື່ອງຫຍັงสิเว้าຫັ້นนะ
ມັນ
แล้วก็ແບບມີເລື່ອງຈັ່ງເວົ້າຫັ້ນນະ
ບາງ ບາງທ
ກໍຫັ້ນແລ້ວ
ີ ບາງທີຄົນສຳຄັນຂອງເຈົ້າຫັ້ນນະ ຈະ ບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍ ຈະບໍ່ແມ່ນຜູ້ນີ້ ແບບທີ່ ຄືພວກເຈົ້າສອງຄົນນະສາມາດລົມກັນໄດ້ ຄັນຊິ ເວົ້າເລື່ອງຜູ້ນີ້
ອືມ ອືມ
ເອີ ບາງທີ ເລື່ອງ
ກໍເວົ້າ ຫຼາຍບໍ່ ໄດ້
ຂ້ອຍເຈົ້າ ເຊື່ອຂ້ອຍ ຂ້ອຍເຊື່ອ ເຈົ້າ ອືມ ເອີ ແມ່ນ
ຂອງເຈົ້າ ເຈົ້າ ອາດຈະແບບບໍ່ຢາກ ໃຫ້ນ້ອງ ຮູ້ຈັ່ງ ຊີ້ນະ ເຈົ້າ ກໍເອີ ໃຫ້ ໃຫ້ໝູ່ຮູ້
ອືມ
ອືມ ເຮົາເຮົາ
ດີ ກວ່າ ອືມ
ໝູ່ຮູ້ ໄດ້
ຄິດວ່າເຮົາເປັນຄົນກັນເອງ ເຮົາ ຮູ້ຈັກໃຈກັນ ເຮົາກໍປຶກສາກັນໄດ້ ເຮົາໃຫ້ຄຳແນະນຳກັນໄດ້ຊີ້
ເອີ ເອົ້າ ມັນມີເດ້ບາງເລື່ອງບາງລາວ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເອື້ອຍໃຫ້ນ້ອງຮູ້ ແຕ່ວ່າໃຫ້ໝູ່ຮູ້ໄດ້
ແມ່ນ ອືມ
ມັນກໍມີເດ້ແບບນັ້ນຫັ້ນນະ
ໝູ່ກໍຕ້ອງເປັນໝູ່ທີ່ຮູ້ ໃຈກັນຈັ່ງເວົ້າໄດ້ ແລະເປັນໝູ່ທີ່ບໍ່ມັກເວົ້າເລື່ອງຄົນໃດ ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າມາຈິບມາຈອບ ໝູ່ເວົ້າແລ້ວກໍຖິ້ມໄປຊີ້ນະ ເຮົາກໍບໍ່ໃຫ້ໃສ່ໃຈວ່າເອົາໝູ່ເລື່ອງຂອງເຮົາໄປເກັບຕໍ່ຊີ້ ຂ້ອຍຫຼິ້ນແບບນັ້ນເດ້ ໝູ່
ອືມ ເທົ່າທີ່ ຂ້ອຍຈື່ໄດ້ ນິໄສເອື້ອຍເຕົ້າຫັ້ນນະ ເປັນຄົນທີ່ແບບບໍ່ສົນໃຈເລື່ອງຄົນອື່ນ
ອືມ ແມ່ນ ຖືກຕ້ອງ
ແບບບໍ່ເວົ້າ ຂວັນ ໃຜ
ອືມ ແມ່ນ
ແມ່ນ ຖືກ
ແມ່ນ
ຄືແບບລ່າເລີງມີຄວາມສຸກ
ອືມ
ແລ້ວກໍ ແລ້ວກໍຈົບ
ແມ່ນ ຊີວິດປະຈຳວັນຂ້ອຍແບບ ນັ້ນ
ເອີ
แล้วแล้วไปไผสิเว้าหยังให้ข้อยก็อย่าข้อยบ่ได้เอาใส่หูข้อย
เออ <chuckles>
ข้อยม่วนแล้วพอข้อยมีแต่ว่าจั่งซี้แล้วจบ
อ่ะสุดท้ายก็ดีใจเนาะข้อยหันดีใจนำพวกเจ้าที่พวกเจ้าได้มาพ้อกันแบบเป็นเวลาสี่สิบกว่าปีบ่น่าเชื่อเนาะแบบบ่ได้บ่ได้คิดว่าสิมาสิมีมื้อนี้หั้นนะก็มีก็ดีใจดีใจนำพวกเจ้า
อืม อืม แม่น เอ้า เว้า เว้าใส่ เว้าใส่
<laughs>
เว้าใส่มีหยังเว้า ดีใจบ่ได้เห็นข้อย เจ้าดีใจบ่
ก็ดีใจแหล้วเนาะ
ดีใจเนาะ
อืม หมู่อัน
ได้ดีใจหลายอืม
เล่นนำกันแต่น้อยเนาะ
แม่น
มาเจอกัน
มาเจอกันดีใจฮักแพง
ดีใจ
ข้อยจนน้ำตาสิออก
ฮักแพงกัน
ข้อยได้ยินว่าเจ้ามาก็ยังแบบภูมิใจดีใจสะอื้นท่าเลยนะ
สะอื้นท่า
อืม สะอื้นท่าว่าข้อยสิได้พบหมู่ข้อย
แบบอึ้งแฮงเนาะอึ้งแฮง
เห็นบ่ข้อย อืมข้อยได้อันน่ะ ข้อยแชตตอบเพิ่นเมื่อคืนนี้เพิ่นถามว่า เอ้อ ข้อยว่าสบายดี แล้วเพิ่นตอบข้อยว่าสบายดีเจ้าแม่นไผ ข้อยก็แนะนำให้เพิ่นรู้ ข้อยว่าข้อยดีใจหลายที่ข้อยได้พบเจ้าเออ
แบบว่าบ่ฮู้อัน ชื่อแท้เนาะ
เพิ่นสิบ่จื่อข้อย เพิ่นบ่รู้ชื่อแท้เดะ
อืมอืม
แล้วข้อยว่าข้อยชื่อเต้า ข้อยแนะนำ เจ้าจื่อข้อยบ่ตอนข้อยอยู่เรือนมาดามราศีเด้ เราลิ้นนำกันเด้
เออเออ
ข้อยบอกเพิ่นจั่งซี้แหละ เออ แล้วข้อยก็โทรบอกเพิ่นอีกตอนเช้า
ชื่อหั้นแหละชื่อเต้า
ว่าข้อยสิไปลิ้นนำเพิ่น ข้อยโทรหา โทรหาเช้านี้เนาะ
อืม
เมื่อคืนนี้ข้อยเห็นเพิ่นออนอยู่ตอนดึก แล้วข้อยว่าย้านเพิ่นนอนข้อยก็บ่อยากรบกวน เมื่อคืนนี้เจ้าได้นอนหลับบ่
นอนหลับๆตื่นๆแหละ
หลับๆตื่นๆ ข้อยย้านเจ้าว่าอยากนอนแล้วสิรบกวนเจ้า ก็เบิ่งโมงบ่ทันดึกปานใดดอก ข้อยเบิ่งเห็นเพิ่นออนโทรศัพท์นะ ก็เลยว่าเออจั่งปะให้นอนซะมื้ออื่นเช้าสิโทรหาแต่เช้า ตื่นมามื้อเช้าข้อยก็โทรบอกเพิ่นว่าข้อยสิมากินข้าวนำ ข้อยก็ถามอยากให้เพิ่นกินแนวอาหารแซ่บๆแนวใดเพิ่นสิกิน แล้วข้อยอยากให้ให้เพิ่นน่ะกินตามใจเพิ่น
อืม
มาเมืองลาวแล้วให้เพิ่นอ้วนเพิ่นตุ้ยข้อยมาเห็นจั่งซี้ยังตกใจกับหมู่ เออ
เออเพราะว่าเนาะคนมาแต่ประเทศนอกหั้นน่ะความจริงแล้วต้องแบบว่า
อ้วนงามแม่น
หน้าตาสดชื่นอิ่มเอิบ
แม่น คิดว่ามาเห็นหมู่สิตุ้ยสิ เออ สิตุ้ยสิเต็
<laughs>
เป็นคนละคนบ่
มหยังเนาะ เป็นคนละคนกับเขาเคยเห็นแต่อยู่นำกันยังน้อยเนาะ เพิ่นตุ้ยเด้
อืม
แต่คราวยังน้อยหั้น เออ มาเห็นจั่งซี้จ่อยข้อยก็ตกใจนำ
เออสมัย
โอ้ย ข้อยก็น้ำตาอยากออกเห็นหมู่แบบนี้
กำลังเป็นสาวเนาะ
แม่นกำลังขึ้นสาวว่าซะไป
<laughs>
ผู้บ่าวไล่ตีกันอื้ออ้าอื้ออ้ากันตกตาราง
เออ
<laughs> ยิงมักกะทุน
ยิงมากระทุนใส่กันโป๊กเป๊กโป๊กเป๊ก
<laughs> ตำเสาเรือนปกเป๊กปกเป๊กได้แต่กี้น่ะ โอ้ย ผู้สาวงามของโรงเรียนเด้ แต่กี้มักตีบาน มักตีบานบาสเกต เออ ตีบานส่งแต่กี้เนาะ แล้วก็ตีบานบ้วง ลิ้นบานบ้วง
ก็บ่เห็นบ่เห็นผู้สาวหลายเด้เนาะอยู่บ้านบ้านสมสนุกบ่บ้านพวกเราอยู่หั้นนะ
แม่น บ่แม่นเราอยู่สมสนุกเลยเนาะ
สมสนุกเลย
เออ
อยู่สมสนุก
อืม สมสนุก
บ่มีเนาะบ่มีแบบรุ่นพวกเจ้าหั้นนะ
แม่น แม่น โอ้ ผู้บ่าวก็มาจอบมานั่งอยู่ง้อยขัวไม้เนาะทางออกเรือนเด้ แต่กี้มาจอบแล้วผู้บ่าวอยากลมบ่ได้ลมบ่ค่อยดอกแต่กี้นะบ่ค่อยบ่ได้ลมบ่าว
อืม
พากันค่ำมาก็เอารถถีบออกไปหาขี่ลิ้นเนาะ รถถีบกาแก่แม่เฒ่าหั้นเด้
อืม
<laughs> ของแม่เฒ่าซ้อน ซ้อนกันแล้วหนึ่งตุ้มตั้งแต่หนึ่งตุ้มถีบตั้งแต่ค่อยถีบ
รถถีบคันเดียวหั่นบ่รถถีบคันเดียวหั่นแหละเนาะ
คันเดียว คันเดียวหั้นแล้วมีเอ้
เออโอ๊ยญาดกันไปญาดกันมา
เออ
เออย้ายกันไปกันมานั่นแหละ
เนาะรถถีบคันเดียว
กาแก่สีดำเนาะ
เออขี่กาแก่เออ สีดำของเราแหละ ขี่แล้วเราซื้อมาตัวเองขี่บอกไปซื้อใบยานางเฮาขี่ซ้อนกันจนว่าค่ำจังมา ໃຊ້ມຶງບໍ່ໄດ້ລາວວ່າ ບອກໃຫ້ໄປຊື້ຢານາງ ປານນີ້ຍັງບໍ່ມາລາວວ່າ
<coughs> ອ່ະ
ໄປແລ້ວໄປເລີຍ
ອືມ
ມື້ໜ້າເນາະ ມີຫຍັງຄືບໜ້າ ມີຫຍັງອັບເດດກໍອັນເອົາມາໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ໝູ່ໃຫ້ເພື່ອນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນວ່າຊີວິດຂອງສອງສາວນີ້ທີ່ ຈາກກັນໄປຫຼາຍປີ <laughs> ເປັນເວລາສີ່ສິບກວ່າປີທີ່ເຂົາ ພັດ ພັດພາກ ຈາກກັนไปเออ
ອືມ ຫາກໍ ມາພົບ ກັນ
แล้วก็ได้กลับมาพ้อกันว่า เขาสิพากันเฮ็ดอีหยังต่อไป
ຕິດຕາມຕໍ່ເນາະ
<laughs> ติดตามต่อ
ຂໍ ຕິດຕາມຕໍ່ເນາະ ເພາະວ່າ ບໍ່ໄດ້ຈາກກັນງ່າຍດອກ ຖ້າເພິ່ນຍັງບໍ່ກັບເມການະ ກໍຊິໄດ້ມາຫາກັນເລື້ອຍຢູ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ
ອືມ ອືມ
ຊິມາຫຼິ້ນນຳກັນຢູ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍກໍເປັນກຳລັງໃຈໜຶ່ງທີ່ໃຫ້ເພິ່ນ ອ່າ ຂໍເປັນກຳລັງໃຈໜຶ່ງທີ່ໃຫ້ໝູ່ຄົນນີ້ ໃຫ້ມີຊີວິດຊີວາສົດຊື່ນ ໃຫ້ອ້ວນຂຶ້ນ ຂ້ອຍຕ້ອງພັດທະນາເອົາລາວອ້ວນຂຶ້ນ ເອີ ໃຫ້ເພິ່ນເຕັມ ກໍບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນຜອມຕໍ່ໄປນະ ອືມ <laughs>
ເອົາ ບາຍບາຍ
ອ່ະ ດີໃຈ ດີໃຈເດີ້ທີ່ໄດ້ເຫັນ ເອົາ ຂອບໃຈ ພົບກັນ.
ພັດທະນາ ເອີ ຂອບໃຈ